ไม้แบดแบรนด์ kawasaki นะครับเขาก็ทำถึงอยู่นะทุกคน ตัวนี้ High Tension G สามสิบ นะครับขึ้นได้สูงสุดถึง สามสิบห้า ปอนด์ก้านกลางนะครับ หัวกลางค่อนหนัก ตัวนี้จะเป็นด้าม จี หก นะครับ จะเป็นด้ามเหล็ก น้ำหนักอยู่ที่ สี่ ยู สำหรับไม้นี้นะ ใครที่ขึ้น สามสิบ ปอนด์ขึ้นไปนะครับ แนะนำตั้งแต่ เอ็น ศูนย์จุดหกแปด นะครับ ขึ้นไปนะครับ จนถึง เอ็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตร เวลาตี สามสิบสอง ปอนด์ถึงจะไม่กระด้างนะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นถึง สามสิบสอง ปอนด์นะครับ ถึงแม้มันจะ control ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดแรงแขนไม่ถึงเนี่ยตบไม่ค่อยจะไปนะสำหรับไม้นี้นะครับนะ เพราะว่าแรงกระทำจากหัวไม้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าหัวมันเป็นหัวกลางค่อนหนักนะ มันเป็นไม้บุกนะครับ แต่ว่าเทไปค่อนข้างไม้ control ซะส่วนใหญ่เลย ตัวนี้เกมเร็วก็ได้นะครับ เกมรับก็ค่อนข้างจะดีเลย ลูกตบก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสามารถทำเกมบุกได้ต่อเนื่องหลายๆไม้ได้ ดาดสวนยกไม้ไวเอาตัวรอดได้ดีอยู่นะสำหรับราคาพันต้นๆ ผมก็ว่าโอเคนะครับสำหรับ kawasaki High Tension G สามสิบ พิกัดก็ตะกร้าด้านล่างคลิปเลยครับ